สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เจอกับรัฐนะ อยู่บนดาดฟ้าอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้กักตัวเหมือนคนอื่นนะ ก็ทำงานนะคะ แต่ก็ คือออกไปซื้อของหรือว่าไปช้อปปิ้งไปอะไรเงี้ย ก็ไม่สมควรเนาะ ก็ไม่ได้ออกนะคะ ก็เลยอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็เราจะมาปลูกนะคะ สตรอเบอรี่กัน ในเมื่อสวนสตรอเบอรี่เราไปไม่ได้เราก็ปลูกเองนะคะ เป็นไงงามมาก ลูกกำลังโตเลยค่ะ นี่นะคะ คงจะได้กินอยู่นะ แต่ก็ อันนี้มัน2 ปีแล้ว เขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยโอเคนะ เห็นร้านบอก มันแล้วแต่สายพันธุ์ว่าปลูกปีนึงแล้วก็ต้องทิ้งเลย แล้วก็อย่างเงี้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ดูวันนี้เราจะเอามาปลูกใหม่นะคะ เพิ่งไปซื้อมา นี่ เห็นไหมออกดอกเต็มเลย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ปีหนึ่งออก3 ครั้งนะคะ อากิ ฮารุอากิโอเคนะคะ แล้วก็มีมันชื่อลาบเบอรี่นะคะ ชื่อเขาเป็นชื่อไอหมายถึงรูปหัวใจเนาะเห็นมันไอหมายถึงลาบเบอรี่นะ ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้ปีหนึ่งได้3 ครั้งแล้วมันก็กำลังดู ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมนะทุกคนนะ ก็รอดูว่านะเรามาปลูกกันนะคะ ของเก่าเนี่ยที่รัฐปลูกไว้เห็นไหมมันเหี่ยว เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นในของปีที่แล้วเขาไม่ให้ใช้นะ รัฐก็เลยต้อง ยอมเสียสละนะคะ ถอนออกนะ สงสารเหมือนกัน แต่ว่า มันใช้ไม่ได้นะ คือมันแล้วแต่บางสายพันธุ์นะเราต้องซื้อใหม่ทุกรุ่นนะ ทุกปีกับปีหนึ่งออก3 ครั้งก็คืออยู่ได้3 ปีนะคะ เนี่ยที่ซื้อมาใหม่เนี่ยอยู่ได้3 ปี เดี๋ยวอ่ะ วิธีปลูกก็ง่าย ๆ เลย เราก็ถอนนี้ออกมา นี่เดี๋ยว ถอนใบออกมานะคะ อาจจะเร่งให้เร็วก็ได้นะพอรัดปลูกช้านี่ รัดซื้อมา2 ต้นนะคะ นี่ง่ายๆ นี่นะ ไม่ได้ใช้ถุงมือด้วย ยิบ กด นี่ หลุดง่าย หลุดแล้วค่ะ หลุดแล้วเห็นไหม ใกล้ๆแล้ว ไม่ต้องเห็นรัดก็ได้เห็นมือเนาะ นี่ค่ะ นี่ แล้วเขาก็มีลูกแล้วนะทุกคน เห็นลูกไหมคะ น่ารักเชียว นี่นะคะ นี่ทางนี้ก็เน่าเชียว เห็นไหม คือลูกมันเล็กบางครั้งอ่ะเราก็ต้องเอาออก อันไหนที่มันไม่ไหวจริงๆ เราก็เด็ดออกก่อน เนี่ย อย่างเงี้ยมันกินไม่ได้แน่นอน นี่ก็เด็ดทิ้งนะคะ เราก็เอาลงเลย เตรียมดินไว้แล้วนะคะ <coughs> ซื้อดินมาแล้วก็ <coughs> ปุ๋ยอันนี้ตั้งแต่ของ อันที่แล้วที่เราถอนออกนะ นี่ ปลูกประมาณนี้ เดี๋ยวรัดให้ดู รัดยังไม่ได้เอานั่นนะคะ นี่การปลูกของรัดนะ เดี๋ยว <coughs> ไปซื้อต้นไม้มาเต็มเลย <coughs> เดี๋ยวรัดให้ดูรัดจะเอาลงแค่ไหนนะ อันนี้นะคะ สตรอเบอรี่2 ต้นนะคะ ทุกคน นี่ เห็นยัง นี่ซื้อมาอีกต้นหนึ่งสายพันธุ์เดียวกัน สายพันธุ์เดียวกันนะคะอันนี้ต้นรู้สึกอยู่ที่ประมาณ150 บาท ไทยนะคะต่อหนึ่งต้น ไปซื้อกินง่ายกว่านะซื้อกินได้2แพ็คนะ <laughs> แต่ว่าเราก็นี่ดูโหยอันนี้ต้องเป็นแน่ๆเลยค่ะนี่ลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้ลุ้นนะลุ้นมากอันนี้ลุ้นว่าเขาจะต้องเป็นนะจ๊ะ นี่นะคะจับดึงขึ้น นี่ เราไว้เพาะอย่างอื่นได้นะคะ นี่แล้วเราก็ อุ๊ยเอ้ยตกใจ <laughs> ไม่เอานะไม่เอา ตัวทากค่ะ <laughs> อุบิเหตุนะตัวทาก เดี๋ยวนะหาที่ลงให้เขาก่อนกลัว โอ้ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย นี่นะ กลัวไหมกลัวนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่กลัวนะกลัวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรา เอาออก มองไม่เห็นใช่ไหมเอานี่ขึ้นมานี่ค่ะ นี่ เสร็จแล้ว เอาลงดินอีกนิดนึง นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะแล้วก็กบค่ะ กบค่ะเขามีวิตามินอยู่นะเนี่ยเห็นเหมือนมียาอยู่นี่ ตกใจนะคะ เจอตัวทากตกใจมากโอ้ย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ย คงฆ่าไม่ได้นะ เขากินอะไรอะทากกินอะไรเป็นอาหาร <laughs> เดี๋ยวต้องหาที่ปล่อยนะจ๊ะ นี่ได้แล้วนะคะปลูกง่ายๆเลยสไตล์รัดๆนะ ไม่รู้ใครเอารากผักชีมาฝัง นี่ปลูกง่ายๆสไตล์รัดนะคะได้แล้วหนึ่งอย่างอันนี้เราก็ซื้อกระถางมาใหม่เจียงเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู กระถางใหม่ของรัฐนะคะว่ารัฐจะปลูกอะไรนะคะจากเสร็จจากสตรอเบอรี่ง่ายมากค่ะนี่อันนี้คือเราเตรียมดินไว้แล้วใช่ไหมคะ นี่ วันนี้นะคะซื้อพริกนะปีที่แล้วก็ปลูกนะคะแต่ตายไปแล้วเนาะเพราะมันหนาวอันนี้เป็นพริกสายพันธุ์เม็ดที่แบบยาวมากทุกคนอร่อยเผ็ดนะคะ แล้วก็ว้าวที่ขาดไม่ได้เลยนี่ลองปลูกดูนะคะ อันนี้เป็นพริก iPhone เพิ่งจะเจอปีนี้เพิ่งจะเห็นมีเขาเพาะมานะ พริก iPhone นะคะ เอามาทำเป็น เดี๋ยววันหลังก็ทำให้ชิมนะ มาทำอะไรแล้วก็มีพริก <laughs> ซื้อพริกมาปลูกจริงๆอันนี้ของเกาหลีพริกเกาหลีคือต้นนั้นเลยยังไม่ตายนะ เนี่ยอันนี้นะคะ แล้วก็มีพริกอีก อันนี้เป็นพริกที่แบบว่า มันเป็นพริก ขี้หนูเหมือนพริกชี้ฟ้านะทุกคนนะแบบออกมาเป็นร้อยๆเม็ดเลยถ้าใครที่เคยดูคลิปรัดนะปีนี้ก็จะปลูกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือเต้นเต้นเต้น มินิมินินะคะมินิมินิ มินิบาร่านะคะก็คือดอกกุหลาบเล็กนะคะต้นแค่นี้ดอกเต็มเลยเดี๋ยวเราจะต้องหาที่ลงให้เขานะคะเพราะว่ากุหลาบก็ปลูกเยอะเหมือนกันบ้านนี้โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ดินก่อนเนาะ งั้นเราเดี๋ยวเราไปก่อนนะคะเดี๋ยวปลูกพริกกันเดี๋ยวมาดูอันนี้ปลูกสตรอเบอรี่ไปแล้วเดี๋ยวปลูกพริกด้วยเนาะเดี๋ยวขอ เตรียมดินก่อนนะคะแล้วเตรียมดินง่ายๆเลยค่ะ คือที่บ้านเนี่ยเราจะมีดินผสมไว้แล้วในถุงพวกนี้นะทุกคน ก็คือคนที่บ้านรัฐเนี่ยทุกปีจะต้องเก็บดินล้างอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ทุกปีจะต้องเก็บดินล้างใช่ไหม เนี่ยเราก็จะเอาดินจากพวกนี้ค่ะที่เราตากแดดทำนู่นทำนี่ไว้เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เอาดินพวกนี้เทใส่แต่วิธีการเทใส่ดินนะคะเราก็หารองมันจะมีที่รองนะคะซื้อจากร้าน100 เยนหรือว่า อะไรแบบนี้เดี๋ยวรัดเอาให้ดูนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรัดขอพักแป๊บหนึ่งนะคะต่อค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ลมอะไรก็ไม่รู้นะก็ไปเตรียมมาแล้วนะคะนี่เลย นี่แบบนี้เลยนะคะนี่ซื้อร้าน100 เยนนะแล้วก็มีพวกเปลือกหอยที่เรากินแล้วนะคะที่บ้านรัดนะเปลือกหอยเอยอะไรเอยแล้วก็จะเก็บไว้นะคะเพื่อเอามารองก้นของดินนะคะให้น้ำไหลสะดวกนะแล้วดินนี่แล้วก็ผสมปุ๋ยเรียบร้อยนะคะถามว่าดินยี่ห้ออะไรนะรัฐไม่รู้นะเพราะว่าซื้อมาแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะคะก็จะซื้อมาแบบว่าเขาจะเขียนว่าดอกไม้ ยาไส้อะไรเงี้ยดอกไม้แล้วก็ผักอะไรเงี้ยเราจะอ่านเอานะไม่ได้เน้นอะไรนะคะแล้วก็ปลูกเลย เทดินนะคะนี่เราผสมแล้ว เอาผสมไปแล้วนะคะก็เก็บถุง คือใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวให้ดู คือบุย นี่นะ นี่อันนี้ถุงใหญ่นะคะ ดินเราเยอะมาก คือไม่ได้ทิ้งนะคะเพราะดินญี่ปุ่นเนี่ยแล้วบ้านรัฐนี่ มีไส้เดือนทุกคน ที่สำคัญนะ ดินดีไม่ดีนะคะอยู่ดาดฟ้าแต่มีไส้เดือนคิดดูดิแบบคืออาหารสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยวรัดดูนี่อันนี้ดินเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะประมาณ3 อาทิตย์ที่แล้วก็รู้ว่าคือ รู้ว่าเราจะต้องปลูกนู่นปลูกนี่เพราะว่าเดี๋ยวมันเริ่มอากาศร้อนเนาะเดี๋ยวรัดให้ดูนะ รัดให้ดูข้ามได้ไม่เป็นไรนะจ๊ะแต่เมื่อกี้ไอ้ตัวนั้นอะหายไปแล้วค่ะรู้สึกว่าจะกิน ดูนะนี่เห็นดินไหม เห็นดินนะใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องใส่ดินเยอะจนล้นนะคะเพราะว่าอันเนี้ยลึกมากนะเดี๋ยวเราให้ดูนี่ลึกลึกมากเหมือนกัน ปลูกต้นไม้บนดาดฟ้ามันก็จะ มีดินนี่อ๋อนี่ไงยี่ห้อนี้นะคะที่ใช้นะฮานาโตยาไส้นะคะโนซูจินะคะ เขาก็จะผสมมาเรียบร้อยญี่ปุ่นเขามีขายหลายประเภทมากเลยค่ะใส่นิดนึง ใส่นิดนึงโอเค เราใส่เสร็จปุ๊บ อันนี้เราผสมปุ๋ยเรียบร้อยนะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ <laughs> อาจจะเห็นแล้วรัฐก็จะเอาพริกอันนี้เลยอันนี้ปลูกพริกนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริก iPhone นะคะเป็นต่างชาติทำด้วยนะคะ อันนี้เขามาจากจังหวัดอะไร ไม่ได้เขียนบอก นี่นะรัฐก็แกะออกอย่างนี้เลย นี่นะคะ นี่มันจะมีรูใช่ไหมเราก็กดเลยค่ะเวลาเราซื้อมาเราก็กดตรงรูนะ กดตรงรูนะคะนี่เดี๋ยวมันจะต้นใหญ่นะคะ การเตรียมดินอย่าดูหน้ารัด ดูมือรัดมือเปื้อนนะนี่นะคะก็ ดินเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมมีไส้เดือนอยู่ในนี้แล้วอุ่นใจนะคะดินดีแน่นอนนี่ เราก็ใส่ไปอันนี้จะลง2ต้นนะคะเพราะว่า มันใหญ่ คือเราปลูกเราไม่ได้ปลูกในที่กว้างๆใช่ไหมมันต้องอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าพริกจะต้นใหญ่ขึ้นนะคะและนี้ก็เป็น โหอันนี้ก็จะต้นใหญ่มากเลย นี่เราลงพร้อมต้นนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นพริกสายพันธุ์ที่แบบ บอกเลยนะคะนี่ว่าโอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่ ไม่รู้ว่าจะกายหรือเปล่าแต่ไม่กายนะคะนี่เดี๋ยวต้นมันจะใหญ่มากเดี๋ยวคอยดูนะคอยลุ้นไปกับรัฐนะ นี่นะคะ นี่ มันต้องปลูกใกล้กันแหละ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีเนื้อที่นะคะแล้วก็กระถางนี้นะ นี่เราก็จะเอาปักไว้ว่าเราปลูกพริกสายพันธุ์อะไรลงไปนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้จ้า นี่เริ่มออกดอกแล้วอะคิดดูดิแล้วโตเร็วมากบอกเลยว่าโตเร็วมาก นะคะ นี่เราก็จะเก็บไอ้นี้ไว้ นี่นะคะเราก็จะดูว่า ปีนี้ปีแรกที่จะปลูกนะคะพริก iPhone นะ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคนง่ายไหม คือเราเตรียมดินไว้ให้พร้อมนะคะกับการที่จะปลูก บางอย่างนะเราจะใส่ถุงดินเลยค่ะเหมือนปลูกสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยเราก็ใส่ถุงดินถ้ามันง่ายนะแล้วก็เหลืออีก3ต้นที่เราจะต้องไปปลูกนะคะก็มีพริกนี้พริกนี้นี่เห็นไหม อันนี้เผ็ดอร่อยเหมือนพริกขี้หนูสวนอะมันหอมด้วยค่ะเหมือนพริกหอมอะ อันนี้ก็จะเป็นพริกเกาหลีนะคะที่อยู่ต้นนี้ยังไม่ตายต้นใหญ่มีอยู่ต้นหนึ่งนี่มันจะเผ็ดมากอันนี้ก็เก็บแห้งได้นะคะเม็ดจะใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะโอเครัฐขอบคุณทุกคนมากนะคะเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะคะในไลฟ์สดแล้วกันเนาะปลูกผักให้ดูค่ะวันนี้ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ เตรียมดินให้ดี ทิ้งไว้แบบใส่ปุ๋ยผสมปุ๋ยอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วผักออกมาจะงามอ่ะ ไม่รู้สิ มันโอเคนะสำหรับรัฐนะ ผักเต็มเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะ ไปก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วงนี้ไปกินสตรอเบอรี่ไม่ได้ แต่มีสตรอเบอรี่ให้ได้กินนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนนะ โอเค ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ